วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
สวัสดีครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะป่อมีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีการไลฟ์สดกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนครับว่าวัตถุมงคลที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องพูดเพราะว่าช่วงเนี้ยอาจารย์จะออกเกี่ยวกับเรื่องพูดเยอะนะครับแล้วก็วันเนี้ยก็จะเป็นวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์จีนนะครับแต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเราพบกับอาจารย์แขกหรือสอบกันได้เลยครับผม
จ้ะ ถูกต้อง ใช่แล้ว พูดแล้วนะคะ ถูกต้อง จ้ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับ
ครับ
วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับรายการมันตระสยามเป็นประจำทุกวันจันทร์ในการไลฟ์สดแล้วก็ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในการออกทาง YouTube
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ อยากจะติดตามไม่พลาดความเคลื่อนไหวทุกช่องทางเนี่ยก็คือให้ ติดตามดูในเพจขณะไลฟ์สดแล้วก็ติดตามใน YouTube
ค่ะ
ก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้เพราะว่า มันมีเนื้อหาสาระที่เหมาะกับจังหวะและโอกาสของท่านในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละอาทิตย์เลย อย่างอาทิตย์ที่แล้วที่เรา อัดรายการไป ก็คือเรื่องภูตสายน้ำภูตสายน้ำเนี่ยพอดี ช่วงที่เราบอกเนี่ย เรามีการพูดถึงช่วงที่เกี่ยวกับเรื่องธาตุกับดิถี
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกก็เลยมีความงงกันว่า มันใช้ไม่ได้ทุกคนเหรอที่จริงแล้วเนี่ยภูตสายน้ำเนี่ย
อ่า
มันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องมี
จะมีใช่ไหม
ควร
ควร
อาจารย์
จะต้องมีเพราะ
จะมี
อืม
ว่า ธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นธาตุที่เอาไปหล่อเลี้ยงพลังงานชีวิต ในตามหลักวิชาของเหมาซานและมันยังเป็นธาตุกลางที่เอาไว้กันปะทะกับเรื่องต่างๆเราในชั่วโมงเนี้ยต้นชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง คำว่าปะทะให้เข้าใจแต่เราจะอธิบายเรื่องภูตสายน้ำจากที่ที่แล้วนิดนึงตรงที่ว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับดิถี
ใช่ใช่
มันไม่ได้เกี่ยวกับการชงมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้ดวงตกลงไป
ค่ะ
แต่ในทางตรงกันข้ามภูตสายน้ำเนี่ยมันกลับทำให้ตัวเราเนี่ย สมบูรณ์มากขึ้น
ถูกต้อง
และเราต้องการพลังงานอันนั้นอยู่แล้วทุกคน
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องใช้เลือดในการหล่อเลี้ยงชีวิต
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
เลือดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีมากที่สุดในร่างกายชีวิตมนุษย์เลย
ถูกครับ
แล้วก็เลือดเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับมนุษย์เลยเพราะว่าโรคต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มักจะเริ่มต้นจากเลือด ร่างกายเนี่ยรับ พลังงานจากเลือดเอาไปใช้เป็นหลัก เอาไปใช้เป็นหลักเกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องของการที่ร่างกายต้องเอาไปผันแปร
ค่ะ
ไปใช้เป็นพลังงานต่างๆอันนั้นมันก็ค่อนข้างจะลึกลงไปเดี๋ยวสมาชิกจะงง
ใช่แล้ว
แต่เราจะสรุปให้ฟังว่าสรรพสิ่งในร่างกายเราทั้งหมดเนี่ยเริ่มจากน้ำเป็นหลัก นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเหมาซานถึง แทนพลังงานทุกอย่าง ของสิ่งมีชีวิตหรือแม้กระทั่งบุคคลว่าเป็นไม้ เพราะว่าไม้เนี่ยต้องการน้ำที่เป็นตัวหล่อเลี้ยงในการสร้างความเจริญเติบโต มันก็ยังต้องใช้น้ำในการหล่อเลี้ยงชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราถึงเน้นอาทิตย์ที่แล้วให้เป็นผู้สายน้ำเพราะว่าผู้สายน้ำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมพลังงานชีวิตได้แบบรุนแรง เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ที่เราออกไปจากอาทิตย์ที่แล้วก็สืบเนื่องมาจากเราวางแผนว่าอาทิตย์เนี่ยเราจะออกสิ่งนี้
อืม
เราก็เลยออกผู้สายน้ำไปก่อนเพื่อให้สมาชิกเนี่ย ที่ยังไม่มีผู้สายน้ำเนี่ยจะได้เอาผู้สายน้ำมาใช้เพื่อเสริมพลังงานชีวิตตัวเอง
ครับ
พอมาเป็นอาทิตย์นี้เนี่ย เราก็เลยมาออกฮูผู้พิทักษ์
อืม
อันนี้มันก็จะเหมือนกับ พระผู้พิทักษ์ก็คือเนื้อว่านดำๆที่เคยออกไป
มัน
อ่า
แล้ว
อ่าอ่า
ค่ะ
แต่อันนี้มันอยู่ในรูปลักษณ์ของฮู
ฮู
ซึ่งสมาชิกรายการมันตาเนี่ยจะเข้าใจว่าฮูผู้พิทักษ์เนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นฮูอ่ะไม่ใช่แต่ฮูผู้พิทักษ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นฮูเนี่ยมันจะมีพลังงานอยู่ในระบบของมันที่ <coughs> ค่อนข้างจะเสถียร
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นผลแบบรุนแรงโดยเฉพาะสมาชิกในรายการมันตระสยามจะรู้ว่าฮูมันทำได้ยาก
ค่ะ
และเราก็เคยบอกไปก่อนหน้านี้หลายครั้งว่าฮูผู้พิทักษ์เราทำมานานแล้ว แต่ด้วยที่ว่าวันเวลาเลิกยามในการทำของมันอ่ะมันยังมีพลังงานรุนแรงไม่เพียงพอ เราเลยยังไม่เอาออกมาและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ความจำเป็นในการใช้ฮูผู้พิทักษ์เนี่ยมันต้องมาแบบเป็นลำดับขั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะใช้พอมาอาทิตย์นี้เนี่ยทำไมเราถึงออกผู้พิทักษ์เพราะว่าด้วยฮูผู้พิทักษ์เนี่ย มันสามารถทำให้เราหลอมรวมกับคนอื่นและเราไม่เสียเปรียบ
อืม
เราถึงบอกว่าพลังผู้พิทักษ์มันยังไม่ได้อย่างที่เราอยากได้เพราะที่ผ่านมามันเป็นแค่พลังของผู้พิทักษ์ที่กันโรคระบาด กันสิ่งชั่วร้ายกันนู่นนี่นั่นแต่มันไม่สามารถเป็นพลังงานที่หลอมรวมกับคนอื่นเข้ามาแล้วกันคนอื่นได้
อ่า ใช่
จนเรา ได้พลังงานที่เราอยากได้เข้าไปในผู้พิทักษ์ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นหลักเพราะฉะนั้นผู้พิทักษ์เนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการถ้าเราพกติดตัวไว้ไอ้พลังงานที่เราพูดตั้งแต่เริ่มต้นทั้งหมดเนี่ย ที่มันเกิดการหลอมรวมเนี่ยเราจะไม่เสียเปรียบ
อืม
คำว่าเราจะไม่เสียเปรียบนี่คือไม่ใช่ว่าเราจะไม่เสียเปรียบเลยแต่เมื่อไหร่ที่มันมีสภาวะที่ทำให้เราเสียเปรียบเราจะรู้ตัวก่อน เราจะรู้ตัวก่อนแต่การที่คุณจะใช้ผู้พิทักษ์นี้ให้เห็นผลแบบ 100% ได้ นั่นแหละกลับไปหาอาทิตย์ที่แล้วว่าคุณต้องมีผู้สายน้ำก่อน
อืม
อ่าค่ะ
อาจารย์ครับแล้วถ้าผมไม่มีผู้สายน้ำผมอยากจะได้ผู้พิทักษ์นี้เลยได้ไหมได้
ได้
ก็คือตอบให้เลยได้แต่มันไม่เท่ากับว่ามึงพกผู้สายน้ำด้วย
อืม
เหมือนกัน ถึงมึงมีผู้พิทักษ์มึงมีผู้สายน้ำมึงมีผู้พิทักษ์อาทิตย์นี้มีผู้สายน้ำอาทิตย์ที่แล้ว แต่ถ้ามึงไม่มีอะไรที่กู
ผู้คุมตะเกียง
ไม่ใช่ไม่มีอะไรที่บอกว่าถึงเอาผู้สายน้ำไม่ได้
ผู้พิทักษ์อันแรกเลย
ถูก กูถึงเลือกให้มึงเอามีผู้พิทักษ์ก่อนตอนนั้นน่ะ
อืมเป็นที่มีกิ่งนะ
อืมอืม
ใช่
อืม
อืมอืม
ก็คือให้มึงมีผู้พิทักษ์ที่มีกิ่งก่อนถ้ามึงไม่มีผู้พิทักษ์ที่มึงมีกิ่งมึงก็อย่าเพิ่งเอาผู้ใส่น้ำไป
ใส่น้ำ
ใช่ใช่อาจารย์พูดเลย
ด้วยเหตุผลที่เนี่ยมาทำงานเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อ่าค่ะ
มาเป็นทำงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีผู้ใส่น้ำแล้วแต่ไม่มีผู้พิทักษ์ใครแล้ว
อืม
มึงก็เอาพูดนี้ไปได้เอาผู้พิทักษ์นี้ไปใช้ได้เลย
อืม อืม
ก็คือสภาวะได้แต่ไอ้พูดพิทักษ์อนุเนี่ยมันกันเกี่ยวกับพลังงานคนละแนวกับภู
อืม
อ๋อกันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อันนั้นคือกันเกี่ยวกับเรื่องพลังงานการจะหลอมรวมกันแล้วเกิดเรื่องร้าย
อืม
ก็คือพลังงานพูดคือสิ่งที่มองยังไม่เห็นด้วยตา
ค่ะ
ครับ
ที่เราพูดมาเสมอ พอมันเห็นด้วยตาก็คือมันมีพลังงานเต็มที่แล้วมันก็จะทำให้เห็นด้วยตา
อ่ามันมีแล้ว อ่าอ่า
การที่เรามีผู้พิทักษ์ที่เป็นพระกิ่งที่มีกิ่งข้างในมีชีวิต
อ่า ครับ
อืม
เองจะเห็นว่าสิ่งเนี้ย มันชัวร์เลยตรงที่มึงยิ่งพกไปกิ่งมันยิ่งดัง
ยิ่งดังอืม
ใช่
อันนี้คือมัน 100% เลย ไม่มีใครทำได้แบบนี้
อืม
ยิ่งพกไปมันยิ่งดัง
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วว่ามันเชื่อมกับพลังงานวิญญาณมึงเพราะฉะนั้นถ้ากับว่าเรารักษาพลังงานวิญญาณเราเนี่ย ให้มีผู้พิทักษ์เอาไว้เนี่ย ไอ้ที่เป็นกิ่งนะเขย่า
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ดังที่เป็นวิญญาณเนี่ยบังคับเอาไว้มันก็จะทำให้เราไม่เสียละ ในเรื่องของพลังงานวิญญาณกับผู้พิทักษ์เพราะเรามีตัวกันแต่ถ้าเราทำงานที่จะต้องหลอมรวมกับคนเป็นหนึ่งเช่น ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งที่มึงเห็นชัดเจนเลยนะโดยเฉพาะกัสศิลาเนี่ยเห็นชัดมากเลย ไอ้กัสศิลาสามตัวตรงเนี่ย
ค่ะ อืม
เห็นชัดมากเลยก็คือว่าสังเกตดูไหม อาจารย์แขกโพสต์หวยลงไป โพสต์เลขลงไป
คุยจริงไม่ได้
คนเข้ามาคอมเมนต์เป็นร้อยแต่ถูกจริงๆไม่เยอะ
อ่า
อืม
ก็เกิดมาจากว่าพลังงานเนี่ยมันเกิดการหลอมรวมกันมึงสนใจสิ่งนี้เลยมาหลอมรวมกันแต่มึงเอากับเขาไม่ได้
อ่า อ่า
อ่า
ด้วยเหตุผลที่ว่าพลังงานของลักษณะคล้ายผู้พิทักษ์ตัวเนี้ยในดวงมึงไม่มี
จังหวะและโอกาส
อืม
พลังงานตัวเนี้ยในบ้านมึงไม่มี
อืม
อืม
มึงก็เลยเอามาไม่ได้แต่ถ้ามึงมองกลับกันนะกูไม่ได้เชียร์มึงนะแต่กูเปรียบเทียบให้เห็น มึงมองกลับกันไอเอสมีทุกอย่างที่ขวางหน้าไอเอสมักจะเป็นคนที่ได้ทุกอย่างมาก่อน
อืม อืมเพราะเอ็ดเช่าทุกอย่างที่ขวาง
อืม
ถูกไอเอสมันมีพลังงานทุกอย่างที่มันขวางมาก่อนเลย
หน้า อืม
มันก็เลยได้เปรียบแล้วมันก็รู้จุดนี้ไงเพราะมันมานั่งคุยมันก็เลยเอา
อืมอืมอืม
ตลอดเพราะมันมองแล้วว่ามันคุ้มกว่า
ค่ะ
ถ้างั้นก็คือถ้าพูดอย่างนี้อาจารย์พูดที่อาจารย์ออกทุกพูดก็ควรจะมีไว้
ถูกทุกคนต้องควรจะมีไว้
ถูกป่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่เมื่อวานแต่มีสมาชิกมาจาก เพชรบุรี
ค่ะ
มานั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องพูดพอฟังเสร็จปุ๊บอาจารย์หนูเอาทุกอย่างเลย มันบอกเลยว่าเราเอา
กลุ่มที่เจียโรด
อืมอืม
ทุกอย่างเลย พอมันเริ่มเข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันก็เริ่มเข้าใจ
อืม
คือของทุกอย่างมันมีความมันมีสิ่งที่ไปรองรับ
อืมอืม
มีเหตุและผลของมันอยู่
วิชามันอยู่ แต่ว่าเรา ตัวเราเองไม่มีเวลามานั่ง
อธิบาย
อธิบายให้สมาชิกฟังตลอดเวลา
อืม
ฮูวันนี้ก็คือเอาไปใช้เพื่อรู้จังหวะและโอกาส ให้ใช้และได้เปรียบ และไม่โดนเอาเปรียบเท่านั้นเอง
อืม
อาจารย์อย่างครู ผู้พิทักษ์เนี่ยถ้าคนจะเช่าเนี่ยจริงๆควรจะมีผู้ใส่น้ำ ก่อน
กูแนะนำนะมึงเอาฮูนี่ก่อน เพราะเหตุผลก็คือฮูมีเท่านี้
ถ้าคนเช่าฮูเนี่ยจำเป็นต้องมีผู้ใส่น้ำไหมอาจารย์
จำเป็นแต่ถ้ามึงไม่พร้อมเอาพร้อมกันเนี่ยมึงเอาฮูนี่ก่อน
จำเป็น แล้วถ้าสู่คนมีพูดพระที่มีกระดิ่งที่มีกิ่งอ่ะจำเป็นต้องมี
ผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ลอยองค์
มันไม่เหมือนกัน
ใช่เข้าใจอาจารย์ว่ามันไม่เหมือนแต่สมาชิกอะต้องถามแน่ว่าระหว่างพูด
แต่คนอะ ต้องถาม เขามีองค์นั้นแล้วเขามีแล้วเขาต้องเช่าต่อไหม
ที่ไปลอยองค์กับ หู เขาต้องเช่าต่อไหม
ไอ้พูดอันนั้นน่ะที่เป็นกิ่งเนี่ยมันเอามากันพลังงานวิญญาณตัวมึง
อ่าฮะ
อืม
อันนี้มันเอามากันพลังงานวิญญาณที่มึงจะเจอกับคนอื่น
อื
เข้าใจไหม
อ๋อ
ม
เข้าใจอธิบายมาอีกที
อ่ะ
ไอ้กิ่งเนี่ยคือป้องกันวิญญาณในตัวเราเองแต่
อืม
ถูก
อันเนี้ยเราไปเจอคนอื่นเราต้องพกไอ้นี้
เราไม่ให้คนอื่นโกงเรา
ใช่
ไม่ใครให้คนอื่นเอาเปรียบเรามาก
ถูก ใช่
ถึงเอาเปรียบเราเราจะรู้ตัวก่อนว่าคนนี้เอาเปรียบเรา
ถูกเนี่ยโอเคเข้าใจละ
อ่า โอเคอย่างนี้ถ้าสมาชิกถาม
เข้าใจแล้วใช่ไหมหมวยต้องมีเสียงหมวยนิดนึงด้วยมีเสียงเข้าใจไหม โอเค
อย่างนี้ถ้าสมาชิกถามว่าระหว่างสองอย่างนี้เขาควรจะเช่าอะไรก่อนก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะเลือกอะไร
แล้วแต่เขา ป้องกันตัวเองหรือ
จะป้องกันตัวเองหรือว่าจะไปค้าขายกับคนอื่นและกลัวคนอื่นมา
ภายนอก อืม
ใช่เราไม่สามารถตัดสินใจเขาได้เพราะเราไม่ใช่เขา
โกงเรา
อืม
ค่ะ
เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเขาก็ไปเอาฮูไอ้กิ่งก่อน
อ่า
อ่าค่ะ
แต่ถ้าเขาจะทำธุรกิจกับคนอื่น
เขาก็ควรจะมี
หรือ
หรือการ
คนนี้
ไปอยู่กับคนหมู่มากไปอยู่ในกลุ่มไลน์เล่นหวยไปอยู่ในกลุ่ม
ร่วมอ่า
อืมอืม
ไลน์เครื่องสำอางไปอยู่ในกลุ่มไลน์ต่างๆที่ต้องทำธุรกิจกับพวกต่างๆก็พกนี่ก่อน
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้คือจังหวะและโอกาส
เมื่อไหร่ที่เป็นจังหวะและโอกาสเราจะได้ก่อน
แต่จริงๆทั้งสองพูดก็ควรจะมีผู้ใส่น้ำอยู่ด้วย
ผู้ใส่นะสำคัญกว่าผู้นี้ทั้งหมดเลย
โอ้โห
จริงถูก
ครับ
ผู้ใส่นะสำคัญกับผู้นี้ทั้งหมด
เพราะนั้น คือจังหวะและโอกาสของจริงเลย
อืม
ไม่ใช่จังหวะและโอกาสของจริงมันสร้างจังหวะและโอกาสให้
อ่า
อ๋อ
เกิดขึ้น
ใช่
มันสร้างจังหวะและโอกาสอืม
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ใช่
หูวันนี้ก็คือเหมือนเดิมผืนละ 1,000บาท
เป็นบาท
อันนี้คือนำเลิกทั้งหมดเลยนะ
น้ำเลยทั้งหมด
โอ้โหจะให้น้ำเลิกเลยเหรอ่ะ
เขามาทำได้แค่นำเลิกอย่างเดียวปกตินำเลิกมันจะผืนละ
ทุกที่ทุกที่
2,000 บาท
ใช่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 
ใช่
แต่อันเนี้ยมันเป็นนำเลิกทั้งหมดเลย
อืม
อืม
ก็คือมันทำในเลิกทั้งหมดเป็นนำเลิกทั้งหมด
อืม
แล้วก็หูเนี่ยมันลงตาประทับแล้วก็ต้องเขียนที่ละผืนด้วยนะ
อืม
มันต้องเขียนที่ละผืนแต่ที่อ่านรายการเนี่ยไม่ทำแบบที่ให้เขียนให้ดูเพราะมันเป็นความลับของเราเราเลยเอา
อืมอืม อ่า
อ่าฮะ
หูที่ยังไม่ลงมาให้ดู
ที่ยังไม่ลง
อ๋อแต่ถ้าที่เช่าจะมีลง
จะมีทั้งหมดเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นหูนำเลิกทั้งหมด
ครับ
พอมันเป็นหูนำเลิกทั้งหมดเนี่ยโดยปกติมันผืนละ 2,000
ใช่ใช่
แต่ด้วยสภาวะตอนนี้สมาชิกทุกคนต้องใช้หูนี้
อืม
เราก็เลยออกให้
ราคาพันอืม
ผืนละ 1,000เราถึงบอกว่าทุกอย่างให้วางไว้ก่อนมันมี
อืม
อืม
แต่เนี่ยมันมีเท่านี้
อืม
มันมีแค่400ผืนมีเท่านี้
ครับ
ก็คือนำเลิกเนี่ยมันมีตอนนี้แค่400ผืน
ครับ
ถ้ามันหมดจากนี่มันต้องรอหลังไหว้ครูไปอีกนานเลย เราถึงจะกลับมาทำมันได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะและโอกาสตอนนี้สำคัญกว่าเอา400ผืนนี้ให้ได้ก่อน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หูเนี่ยเป็นหูพูดพิทักษ์ จะตั้งชื่อว่าไงเดี๋ยวมันไปทำอย่างอื่น
อ่าใช่
พูดพิทักษ์พลังงานแล้วกัน
ผู้พิทักษ์พลังงาน
พูดพิทักษ์พลังงาน นำเลิก
ผู้พิทักษ์พลังงาน
พูดพิทักษ์พลังงานนำเลิกผืนละ 1,000 บาทปกติ 2,000 นะ
ใช่ใช่
ถึงบอกว่ามึงต้องเอาฮูนี้ให้ได้ก่อนวางทุกอย่างไว้
นิดนึง นิดนึงค่ะอาจารย์ติดบ้านได้ไหมคะ
ไม่
มึงแล้วมึงจะไปรวมยังไงติดบ้าน
อืม
ใจแขกไม่มโน
เผื่อเผื่อเขาเอาบ้านเป็นสำนักงานไง
ไม่ได้
เออ
อาจารย์
บ้านเป็นร้านค้า
มันต้องเชื่อมกับวิญญาณ
ก็คือให้พกเท่านั้นห้ามติดบ้านอ่ะโอเค
พกติดตัวเท่านั้นสูงต่ำไม่มีผล
อืม พกติดตัวเท่านั้น
ติดบ้านไม่ได้เพราะถ้าติดบ้านตรงประเด็นสุดคือพูดพิทักษ์ที่ติดบ้าน
อ่า
อ่าอ่าค่ะ
อันนี้ไม่ใช่พูดพิทักษ์ที่เอามาติดบ้านได้พูดพิทักษ์นี่เป็นพูด
อืม
อืม
พิทักษ์ที่ต้องเชื่อม ไม่อย่างนั้นเนี่ยถามว่าจังหวะและโอกาสนั้นมันจะให้ใครมันต้องให้เราเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนพกมันเท่านั้น
ตัวเรา อ๋อถ้าติดบ้านมันก็ไม่รู้
อืม
ถ้าติดบ้านเนี่ยบ้านอยู่เป็น10
จะให้ใคร
คนเลย
มันไม่รู้จะให้ใคร
มันไม่รู้จะให้ใคร
แต่ถ้าเขาไปทำเป็นสำนักงานเลย แล้วก็ เป็นออฟฟิศเลยอาจารย์
ติดได้ไหม
ติดได้ไหมก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม
ไม่ได้มันก็ต้องติดตัวมันคนเดียวมันได้มันแค่
ก็พกติดตัวเดียว
อ๋อโอ
คนเดียว
อืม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 
เค
ต่อให้สำนักงานนั้นมึงมี10 คนมึงติด10 ผืนก็ไม่ได้
ค่ะ
ต่อให้สำนักงานนั้นอยู่10 คนจานหนูเช่า10 ผืนติดหมดเลย ไม่ได้มึงต้อง
อ๋อโอเค
ของใครของมัน
ครับ
โอเค
เป็นบุคคลเท่านั้นของใครของมัน
ค่ะ
ก็ตามนั้น
ครับผม
ผืนละ 1,000 บาทนำเลิก
ครับ
จ้ะ
อาทิตย์นี้ก็เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้ากับการอัดเทปของรายการมันตระสยามแล้วก็เนี่ยเราก็จะเป็นรูปแบบนี้แหละ
ครับ
ก็คือถามเพื่อความเข้าใจถ้าสองคนที่ยังไม่เข้าใจสมาชิกก็จะไม่เข้าใจ
อืม
เหตุผลมาจากผู้สายน้ำคราวที่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็เลยถามเพื่อความเข้าใจสมาชิกก็จะได้มีอารมณ์เหมือนกับตัวเองมานั่งฟังอยู่ด้วย
ครับ
โอเค
ถ้าส่วนใครที่มีรูปแบบคำแนะนำอะไรยังไงก็
ลองเสนอมา
ติดส่งมาได้ส่งคำเสนอส่งคำชี้แนะต่างๆมาได้เพราะเราคือพี่น้องกันพวกกัน
inbox มาอืม ครับ
ถูกต้อง
เราคือบ้านเดียวกันยังไงก็
ครับ
คุยได้ทุกเรื่องมีอะไรก็บอกแล้วกัน
ครับ ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก่อนจบรายการคือ เว็บไซต์รายการมันตระสยามเดิมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เว็บไซต์มันตระสยามเดิมที่หมดอายุไม่ต้องต่อนะ
ยังไม่ต้องต่อ
ไม่ต้องต่อเพราะว่าเราจะย้ายฐานโดเมนทั้งหมด
อ๋อ อืม
อืม
คนที่ต่อไปแล้วจะเจอปัญหาคือเราย้ายฐานโดเมนมามันจะหายหมด
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคุณต่อไปช่วงนี้คุณจะได้ใช้โปรแกรมอยู่ประมาณเดือนเดียวเองไม่คุ้มแน่
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
อืม
ไม่คุ้มแน่เรากำลังทำเว็บไซต์มันตระสยามใหม่ไม่ใช่กำลังทำแล้ว
อืม
เหลือแต่ขึ้นบอร์ดขึ้นไปก็จะใช้ได้
อ่าอ่า คือใครที่หมดอายุ
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวใหม่ทั้งหมด
ใครคนที่หมดอายุก็ยังใจเย็นยังไม่ต้อง
ค่ะ
ใจเย็นอย่าเพิ่งไปต่ออย่าเพิ่งไปต่อถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยว
ต่อ อืม ครับ
เว็บไซต์เราจะมาอธิบายตอนไลฟ์สดอย่างอื่นอีกครั้งหนึ่งเทปนี้ก็เท่านี้ก่อนไปเอาให้ได้
อ่าได้ได้ครับ ครับผม ครับ
อย่าปล่อยเอาไว้เหมือนอย่างอื่นเพราะถ้าหมดแล้วก็หมดโอกาสเลย
หมดเลย
ถ้างั้นเทปนี้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ